ฐานไม่น่าจะเป็นสำหรับตัวฝนเพียงผู้เดียว หลายๆท่านที่รู้แล้วก็ อ่า เหมือนกับประมาณว่าเมื่อเราเจอเหตุการณ์เผชิญกับเหตุการณ์นั้น ก็ให้เรามีสติรู้เท่าทันมัน แล้วก็อย่าลืมในความศักดิ์สิทธิ์ของตัวเอง แล้วก็ดึงพลังงานนี้ออกมาใช้นะคะ แล้วก็อาจจะบอกลูกบอกหลานบอกใครต่อใครหลายๆคนข้างกายเราก็ได้นะคะ ในวันที่เราไม่เหลืออะไรที่จะต้องยึดเหนี่ยว ให้ยึดความศักดิ์สิทธิ์ภายในตัวของเรา เพราะน้องฝนอยู่ๆก็ถามพวกพี่ว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่วันใดไฟฟ้าดับเกิด ทั่วโลกเขาสงครามกัน แล้วมิติภพภูมิมันเปิดหมด มันมีเสียงกระหึ่มเสียง อสุรกาย เสียงผี เสียงเปรต เสียงอะไรมากมายที่มันคุกคามเรา มันมีเสียงมีอะไร ปิดบ้านอยู่อย่างปลอดภัย ไม่ว่าใครก็ตามจะมาเคาะบ้าน ไม่ว่าจะเป็นคนหรือผีเป็นอะไรก็ตาม เราเอาตัวให้รอดนะคะ เราก็อาจจะ ไม่ไว้ใจใครได้อะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ เพราะบางครั้งเราไปเปิดประตูรับมา เขาอาจจะมาปล้นค่าสะดม เอาเสบียง เอา อ่า อาหาร เอายารักษาโรค ภายในบ้านเรา ซึ่งอาจจะส่งผลถึงชีวิตครอบครัวผู้คนที่เป็นที่รักของเราก็ได้ อันนั้นคิดว่าอย่างนั้น ก็เลยถามพวกพี่เล่นๆว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนั้น ลองคิดจินตนาการดูซิ เราจะกลัวไหม อยู่ๆมันก็ถามคำนั้นขึ้นมานะคะ แล้วก่อนเราจะแยกกัน ก็บอกว่าอ่าเราไปเจอกันที่ซีเรียสนะคะ ก็พูดว่าอย่างนี้นะ ทีนี้มันก็เห็นเป็นอย่างนี้นะคะ มันเห็นเป็นภาพขึ้นไป มันก็สัมพันธ์กับเรื่องที่ฝนพูดก่อนหน้านั้น มันขึ้นไปนะคะ เหมือนกับว่าเราไปนั่งอยู่นะคะ มีท่านผู้หนึ่งชื่อเซเลเนสนะคะ อ่า ไฮเอเซลท่านนั้นน่ะเขาเหมือนกับเป็น เขาจะเรียกว่าพ่อมดก็ไม่ใช่พ่อมด เพราะว่าเขาแต่งชุดสีขาวคุยกลายยาวเลย แล้วก็ผมสีขาว แต่ว่าตาเขาเนี่ยนะคะ เป็นตาสีฟ้าฟ้าที่แบบแบบเหมือน เป็นเรดาร์มากกว่าเป็นลูกตาคนอย่างเงี้ยค่ะ เออ เป็นอย่างนั้นแต่เป็นลูกตานะคะ เป็นแสงแสงสีฟ้าฟ้าแทนลูกตานั่นแหละ ทีนี้เขาก็พาเรานำเข้าไปนะคะ นำเข้าไป เขาบอกเราว่า นั่งลงจินตนาการแสงสว่างเจิดจ้านะคะ ให้มันไหลลงมาจากจักรวาลเบื้องบน เราจะเอาแสงสีอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีทองนะคะ มันเป็นเช่นนั้นนะ มันก็ไหลเป็นสีขาวเพชรลงมาสำหรับฝนนะ แล้วทีนี้ก็ไหลลงมาเข้าสู่ร่างกายของเรานะคะ ให้มันผ่านลงมาที่กระหม่อมศีรษะ ผ่านลำตัวแขนขา แล้วก็ผ่านไปทั่วทุกเซลล์ในร่างกายของเรานะคะ ให้พลังงานนั้นมันเติมเต็ม แล้วก็ไหลเวียนไปทั่วร่างกาย เสริมความแข็งแกร่งภายในจิตใจในจิตวิญญาณของเราไม่ให้ไม่ให้มีความกลัวหวาดกลัวต่อสิ่งใดนะคะ แล้วหลังจากนั้นมาก็ให้เรารับพลังงานทั้งหมดที่เรารับมานั้นนะคะ เข้าที่ศูนย์กลางของร่างกาย ตรงจากกลางหัวใจนะคะ หรืออาจจะเป็นบริเวณท้องน้อยที่เหนือสะดือก็ได้นะคะ ให้พลังงานนั้นไปเก็บที่ตรงนั้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นมานะคะ มันก็แผ่ขยายออกเป็นเกราะสนามพลังงานป้องกันตัวเอง พลังงานที่ไม่ว่าจะออกจากตรงกลางหัวใจของเราหรือตรงท้องน้อยที่ว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ ให้มันขยายออกขยายออกไปเรื่อยสร้างเป็นเกราะป้องกันรอบตัวเอง บางคนก็จะเป็นวงกลมบับเบิ้ลสีทอง สีขาวเพชร หรือบางคนก็จะเป็นเหลี่ยมเป็นมุมแล้วแต่มันกับโครงสร้างร่างกายของเรานะคะ พอมันขยายออกไปแล้วนะคะ มันก็จะแบบขยายใหญ่ขึ้น ให้เราขยายขึ้นไปข้างบน ข้างล่าง ซ้ายขวาอย่างเงี้ยค่ะ ขยายรอบไปจากที่ตัวเราก่อน ขยายไปคนที่เรารัก ขยายไปที่สิ่งของของเรา อาณาเขตบ้านของเรา รถของเรา ขยายออกไปบริเวณที่เราต้องการที่จะปกป้อง สร้างอาณาเขตปกป้องสิ่งเหล่านั้นนะคะ เป็นอย่างนั้น แล้วก็หลังจากนั้นมานะคะ ก็ให้จินตนาการว่ามันเป็นผนังเป็นเกราะสนามพลังงานนั้นที่มองไม่เห็น ไม่มีพลังงานใดทะลุผ่านเข้ามาได้ มันเป็นเกราะโปร่งแสงที่กรองพลังงานด้านมืดหรือพลังงานคุณไสยศาสตร์หรือพูดผีวิญญาณนะคะ ไม่ให้เข้ามาหาเรานะคะ บางคนอาจจะเป็นแสงสีฟ้าก็ได้มันขึ้นมาอย่างนั้นนะคะ แล้วทีนี้เกราะสนามพลังงานนั้นมันจะสะท้อนพลังงานลบออกไป มันจะดูดซับแต่พลังงานที่ดีๆ พลังงานที่ไม่ดีนะคะ มันจะบล็อกไว้เลย ไม่ให้สิ่งที่ไม่พึงประสงค์เข้ามาหาเราได้นะคะ แล้วก็ให้พูดกับตัวเองว่าฉันปลอดภัย ก่อพลังงานปกป้องฉันจากพลังงานที่ไม่ใช่ฉัน พลังงานลบพูดผีวิญญาณใดๆไม่สามารถผ่านทะลุเกราะพลังงานของฉันเข้ามาได้ มีเพียงพลังงานที่ดีเท่านั้นที่เข้ามาหาฉันได้ พูดแบบนี้เลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นมาเราก็ให้มั่นใจว่าเราสร้างเกราะสำเร็จแล้วนะคะ ให้มันอยู่รอบๆตัวเรานะคะ แล้วหลังจากนั้นมาเราก็ทำแบบนี้ซ้ำๆทุกวันทุกวัน เราจะรู้สึกว่ามีการปกป้องที่พิเศษนะคะ ถ้าเรายิ่งฝึกเรายิ่งทำบ่อยๆมากขึ้นทุกวันทุกวัน เกราะของเราจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นนะคะ แล้วเราจะสร้างมันได้ง่ายขึ้นขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็หนาเป็นหลายๆชั้นมากยิ่งขึ้น ให้เราเริ่มต้นสร้างตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ แล้วเราก็ให้บอกกับคนรอบๆข้างเราด้วยก็ได้นะคะ ที่สำคัญเลย เราต้องมั่นใจว่าเกราะนั้นมันมีอยู่จริงๆ และมันทำงานแบบนั้นได้จริงๆ มันปกป้องทั้งพลังงานลบที่จะเข้ามาหาตัวเรา หรือปกป้องพลังงานคุณไสยศาสตร์ หรือภูตผีวิญญาณที่มาจะรบกวนเราได้จริงๆนะคะ แล้วจิตใจเราสงบ เราจะรอดนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เมื่อคืนได้ไปเรียนเรื่องราวเหล่านี้มานะคะ ก็ไปเห็นทั้ง พี่นาวา แล้วก็ได้ไปเห็นเรื่องของการสร้างเกราะสนามพลังงานที่จะมาบอกต่อผู้คนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วพวกเราก็ทำเป็นอยู่แล้ว